จะเริ่มเข้าสู่พิธีการแล้วนะคะโอกาสนี้ขอกราบเรียนเชิญท่านประธานในพิธีนะคะท่านก็ได้พักผ่อนอิริยาบถพอสมควรแล้วนะคะเรียนเชิญท่านประธานในพิธีนะคะ ขึ้นรับฟังคำกล่าวรายงานแล้วก็เรียนเชิญท่านประธานคณะกรรมการฝ่ายอำนวยการการจัดงานนะคะกล่าวรายงานแล้วก็วัตถุประสงค์การจัดงานนะคะกราบเรียนเชิญค่ะ เรียนเชิญภริยาด้วยนะคะเรียนเชิญทั้งสองท่านภริยาของท่านนายกแล้วก็ท่านนายอำเภอท่านประธานท่านสจด้วยค่ะกราบเรียนเชิญ ค่ะเรียนเชิญท่านสจท่าน สาธารณสุขนะคะท่านสาธารณสุขอำเภอนะคะเรียนเชิญบนเวทีนะคะค่ะหัวหน้า ส่วนราชการนะคะเรียนเชิญบนเวที แล้วก็ท่านตัวแทนจากองค์การบริหารส่วนตำบลตุกอึ่งสาวแหเด่นราชนะคะ หัวหน้าส่วนราชการนะคะ ท่านกำนันนะคะตำบลหนองฮี ไม่มีไมค์เหรอคะ ไมค์อยู่ไหนคะไมค์ข้างล่าง
เรียนท่าน อุดมเกียรติหงส์มาลานายอำเภอหนองฮี กับผมนายอนันต์จุนสม นายกเทศมนตรีตำบลหนองฮี ในนามคณะกรรมการอำนวยการจัดงาน ขอขอบพระคุณท่านประธานเป็นอย่างสูง ที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธาน ในพิธีเปิดงานประเพณีลอยกระทง ประจำปี 2566 ในวันนี้ ประเพณีลอยกระทง เป็นประเพณีของไทยที่ปฏิบัติสืบต่อกันมาแต่โบราณ วันเพ็ญเดือน 12 เป็นวันที่พระจันทร์เต็มดวง ทำให้แม่น้ำสะอาดแสงจันทร์ส่องเวลากลางคืน เป็นบรรยากาศที่สวยง เหมาะแก่การลอยกระทง ตำนานเรื่องของการลอยกระทง มีความเชื่อแตกต่างกันไป แล้วแต่พื้นที่ในแต่ละท้องถิ่น เทศบาลตำบลหนองฮี ได้ตระหนักถึงความสำคัญ ของการอนุรักษ์วัฒนธรรมของท้องถิ่นให้คงอยู่ จึงได้จัดโครงการประเพณีลอยกระทงประจำปี 2566 ขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ 1. เพื่อเป็นการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์และส่งเสริมให้เกิดการมีส่วนร่วม ในการอนุรักษ์และฟื้นฟู สืบสานประเพณีวัฒนธรรมของไทย ให้คงอยู่กับอนุชนรุ่นหลังต่อไป 2. เพื่อให้เกิดความรัก ความสามัคคีของคนในชุมชน 3. เพื่อเป็นการขอขมาต่อพระแม่คงคา และปลูกจิตสำนึกให้รู้ถึงคุณค่าของน้ำ 4. เพื่อปลูกฝังประเพณีอันดีงามให้กับเด็กและเยาวชน ได้เรียนรู้และถือปฏิบัติต่อไป 5. เพื่อให้เด็กเยาวชนประชาชนและหน่วยงานต่างๆได้มีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมของชุมชน การจัดงานครั้งนี้ จะสำเร็จลุล่วงลงได้ ด้วยความร่วมมือร่วมใจจากผู้นำชุมชน ฝ่ายสภาท้องถิ่นส่วนราชการ องค์กรเอกชน ตลอดจนพี่น้องประชาชนผู้มีจิตศรัทธาทุกท่าน จึงสมควรได้รับ การขอบคุณให้เป็นเกียรติสืบไป บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ผมขอเรียนเชิญท่านประธานได้กล่าวเปิดงานประเพณีลอยกระทงประจำปี 2566 ต่อไปครับ
ขอนอบน้อม นมัสการ หลวงพ่อพระครูวีรธรรมประยุทธ์ที่ปรึกษาเจ้าคณะ อำเภอหนองฮีที่เคารพ และ พระคุณเจ้าทุกรูป เรียนท่าน อนันต์ทุนสมนายกเทศมนตรี ตำบลหนองฮี ประธานคณะกรรมการจัดงาน ท่านวรการกมลเลิศ สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ดเขตอำเภอหนองฮี ท่านผู้บริหารเทศบาลตำบลหนองฮีพนักงาน คณะกรรมการจัดงาน หัวหน้าส่วนราชการ ผู้อำนวยการโรงเรียนในเขตพื้นที่อำเภอหนองฮี สมาชิกสภาเทศบาลตำบลหนองฮี กำนันผู้ใหญ่บ้าน ท่านผู้มีเกียรติ และพี่น้องประชาชนอันเป็นที่รักทุกท่านครับ กับผมรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดประเพณีลอยกระทงประจำปี 2566 ของเท ศบาลตำบลหนองฮีในวันนี้ จากที่ได้รับฟังการกล่าวรายงานวัตถุประสงค์ของการจัดงาน กับผมมีความรู้สึกชื่นชม ยินดีแทนพี่น้องชาวอำเภอหนองฮี ที่ทางเทศบาลตำบลหนองฮี ได้ให้ความสำคัญ ของการอนุรักษ์วัฒนธรรมของท้องถิ่น ให้คงอยู่ ประเพณีลอยกระทง ได้สืบทอดกันมาหลายชั่วอายุคน กระทำขึ้นเพื่อสะเดาะเคราะห์ขอขมาแด่พระแม่คงคา ในการใช้น้ำ ในการอุปโภคบริโภค และเพื่อให้เด็กเยาวชน ประชาชน หน่วยงานต่างๆได้มีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมของชุมชน เกิดความซาบซึ้งเห็นคุณค่าและความสำคัญของวัฒนธรรมไทย ทำให้ เกิดความสมัครสมานสามัคคีในชุมชน กระผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าการจัดงานในครั้งนี้จะเป็นการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์และส่งเสริมให้เกิดการมีส่วนร่วม ในการอนุรักษ์ฟื้นฟู สืบสานประเพณีวัฒนธรรมของไทย ให้คงอยู่กับอนุชนคนรุ่นหลังต่อไป ในโอกาสนี้กระผมขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ท่านเคารพนับถือ ได้โปรดดลบันดาลประทานพร ให้ท่านและครอบครัวเพียบพร้อมด้วยจตุรพิธพรชัยทั้ง10ประการคือ อายุวรรณะสุขะพละ ให้มีความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป คิดหวังสิ่งใดอันเป็นพื้นฐานของความชอบธรรม และคุณประโยชน์ จงสำเร็จในสิ่งอันพึงประสงค์ทุกประการ บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว กระผมขอเชิญชวนทุกท่าน ร่วมกันเปิดงานประเพณีลอยกระทงประจำปี 2566 ของเทศบาลตำบลหนองฮี ณ บัดนี้ สวัสดีครับ
กราบขอบพระคุณค่ะโอกาสนี้เรียนเชิญท่านประธานได้ลั่นฆ้องชัยเพื่อความเป็นสิริมงคลในการเปิดงานนะคะ หลังจากลั่นฆ้องชัยแล้วก็จะมีการจุดพลุนะคะสวยงาม เอาให้ดังๆนะคะต้องอาศัยไมค์ด้วย ท่านอาวุโสต้องช่วย เป็นเสียงแห่งสัญญาณแห่งบุญนะคะเสียงฆ้อง พลุค่ะพลุมา วันนี้เราก็มาร่วมกันประเพณีลอยกระทงนั้นเป็นประเพณีแห่งความสนุกสนานนะคะและก็ความสวยงาม นะคะ ค่ะ ลั่นฆ้องชัยเป็นสัญญาณบอกบุญบอกกล่าวเทวดาเจ้าที่เจ้าทางให้มาร่วมอนุโมทนานะคะวันนี้ชาวหนองฮีของเราก็ได้จัดประเพณีลอยกระทงสืบสานนะคะ ที่โบราณบรรพบุรุษได้พาทำมาเป็นการขอขมาพระแม่คงคานะคะ ในลำดับต่อไปก็จะได้กราบเรียนเชิญท่านประธานและท่านผู้มีเกียรติหัวหน้าส่วนราชการทุกท่านนะคะ รวมทั้งท่านนายก เทศมนตรีตำบลหนองฮีและก็คณะได้นำท่านประธานนะคะไปขอขมา พระแม่คงคานะผู้นำประกอบพิธีก็จะได้ กราบนมัสการท่านพระครูวีรธรรมประยุทธ์นะคะที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอหนองฮีนะคะ ได้นำคณะทั้งหมดนะคะไปขอขมาแก่พระแม่คงคาแล้วก็ทำพิธีลอยกระทงนะคะ โอกาสนี้ขอกราบเรียนเชิญ ท่านประธานนะคะ ที่ท่าน้ำเลยนะคะกราบนมัสการท่านพระครูด้วยความเคารพนะคะ
เรามีกระทงให้
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ข้าพเจ้า ขอนอบน้อม แด่องค์สมเด็จ พระสัมมา สัมพุทธเจ้า มายัง อิมินา ปฏิเปนะ อสุกายะ นัมมทายะ นะทิยา ปุริเน ทิตัง มุนิโน ปาทวะลัญชัง อภิปูเชมะ อายัง ปฏิเปนะ มุนิโน ปาทวะลัญชัง สัจจะ บูชา อัมหากัง ทีฆรตัง อิทายะ สุขายะ สังวัตตุ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอบูชา ซึ่งรอย พระพุทธบาท ที่ตั้งอยู่เหนือ หาดทราย ในแม่น้ำ นำมาฐานที่โน้น ด้วยประทีปนี้ กิริยา ที่บูชา รอยพระพุทธบาท ด้วยประทีปนี้ ขอจงเป็นไป เพื่อประโยชน์ และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย สิ้นกาลนานเทิน อีกประการหนึ่ง ข้าพเจ้า ได้ล่วงเกิน แม่น้ำคงคา เคยใช้ ชำระ อาบ สิ่งต่างๆที่เราใช้มา ตลอด ปัจจุบันชาตินี้ กิริยาที่กระทำนั้น บางที อาจล่วงเกิน คิดไม่ถูกต้อง ทำให้ของปฏิกูล ลงในแม่น้ำคงคา ทำให้สกปรก เป็นการนึกคิด ไม่ถึงประโยชน์ ของบุญคุณ ของการใช้ ในน้ำนั้น อีกประการหนึ่ง ข้าพเจ้าทั้งหลาย ช่วยหายจากโรคภัย จงลอย ทุกโศก โรคภัย ตามกระแสแม่น้ำนั้น เป็นการปล่อย โรคภัย ไข้เจ็บ ความยึดมั่นถือมั่น ในสิ่งไม่ดี เพื่อประโยชน์ และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย จึงได้มาสร้างความ ที่ได้มาร่วมกัน ทำความสามัคคี ในชุมชนนี้ ให้เกิดขึ้น เพื่อเป็นการสืบสาน ต่อประเพณี อันดีงามนี้ ต่อไป อานิสงส์แห่งการบูชา ประกอบกิจกรรมครั้งนี้ จงเป็นปัจจัย ให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย หายจากทุกข์โศกโรคภัยดังกล่าว ขอให้เจริญด้วย อายุ วรรณะ สุขะพละ ทุกประการ ด้วยเถิด สาธุ สา ธุ สา ธุ อนุโมทา มิต่อไปนำกระทงแบบลอย
แม่พลาญชัย ตามความเชื่อความศรัทธาในทางพุทธศาสนานะคะแล้วก็เป็นการขอขมาพระแม่คงคาซึ่งเราได้อาศัย
ไปจับกัน จับอาจารย์เนี่ย
ดื่มกินนะอุปโภคบริโภคทุกอย่างเลยจะขาดน้ำไม่ได้ในการดำรงชีวิตประจำวันนะคะก็ถือว่าเป็น
จับอาจารย์นี่
กุศโลบายที่ดีของ บรรพบุรุษนะที่ ทำให้เกิด ประเพณีนี้ขึ้นมานะคะ แต่เดี๋ยวนี้ นะกลายเป็นว่าเป็นการสร้างนะคะมลภาวะให้กับแม่น้ำไปโดยปริยายเลยนะคะสมัยก่อนอาจจะ
น้ำอยู่เลิกก่อน
ใช้วัสดุธรรมชาตินะคะในการทำกระทงลอยนะคะ ไม่มี
เพราะอย่าง
วัสดุ
โอ้มันพัดร่วมบ่
พลาสติกลอยหรือพวกเข่งพวกอะไรนะใช้ไม้กลัดใช้ต้นกล้วยใบตองอะไรพวกนี้นะคะมันก็ย่อยสลายได้ พืช สัตว์น้ำก็สามารถพบเห็นได้นะคะเดี๋ยวนี้สัตว์ไม้ตายเพราะว่ากระทงนายกนะคะ ทำให้เกิดขยะทำให้เกิดมลพิษทางน้ำนะแต่เราก็ต้องสืบสานไว้นะคะ
อยู่หันก็ได้ครับผมมันจะพาลงมา
ก็ต้องหาวิธีเดี๋ยวนี้ก็มีการประยุกต์การทำกระทงในรูปแบบกระทงในรูปแบบต่างๆที่ไม่เป็นมลพิษไม่เป็น อันตรายกับน้ำและก็สัตว์น้ำนะคะ ค่ะก็ถือว่าเรามาสนุกสนานรื่นเริงกันในช่วงหลังฤดูเก็บเกี่ยวด้วยนะคะ หลังจาก ประเพณีงานบุญเข้าพรรษา หลังจากออกพรรษาก็มีการ บุญงานบุญมหากฐินนะคะตลอด1 เดือนวันนี้เป็นวันสุดท้ายของงานมหากฐินแล้วนะคะหลายท่านก็ได้ร่วมทำบุญ
สูบลงมา
ชาวพุทธของเราพยายามที่จะมาเพื่อความร่มเย็นเป็นสุขเพื่อความเป็นสุข
เดี๋ยวเด้อข้างบนเนี่ยเฝ้าลงมาเด้อ อันของพ่อขนกครับ
ในการดำรงชีวิตนะคะเราก็ร่วมทำบุญ
ที่พ่อเรา
ในช่วงเทศกาลออกพรรษา
บ่กล้าลงนะบ่ให้เราลงเลย
วันแรกก็ตักบาตรเทโวต้อนรับ พระพุทธเจ้าเสด็จลงจากดาวดึงส์นะคะหลังจากนั้นก็มีงานประเพณีงานกฐินเราจะได้เห็นว่า
สวัสดีครับผมคิวกันนะครับคิวกันเด้อ
เป็นงานพระราชบัญญัติที่พระเจ้า
สทหันหนาวกันนะ
นะ
ครับสวัสดีครับ
เป็นงาน
ไป หายสุขหายโศกโรคภัยไปกับแม่ของข้าเมิดกันที่ดีมากับสท
ในช่วง
ครับผม
หลังออกพรรษา1 เดือนเต็มนะคะแล้วก็แต่ละวัดก็จะมี มาพระพุทธเจ้านะ ตามความเชื่อความศรัทธาในทางพุทธศาสนานะคะแล้วก็เป็นการขอขมาพระแม่คงคาซึ่งเราได้อาศัย
ไปจับกัน จับอาจารย์เนี่ย
ดื่มกินนะอุปโภคบริโภคทุกอย่างเลยจะขาดน้ำไม่ได้ในการดำรงชีวิตประจำวันนะคะก็ถือว่าเป็น
จับอาจารย์นี่
กุศโลบายที่ดีของ บรรพบุรุษนะที่ ทำให้เกิด ประเพณีนี้ขึ้นมานะคะ แต่เดี๋ยวนี้ นะกลายเป็นว่าเป็นการสร้างนะคะมลภาวะให้กับแม่น้ำไปโดยปริยายเลยนะคะสมัยก่อนอาจจะ
น้ำอยู่เลิกก่อน
ใช้วัสดุธรรมชาตินะคะในการทำกระทงลอยนะคะ ไม่มี
เพราะอย่าง
วัสดุ
โอ้มันพัดร่วม
พลาสติกวันแรกก็ตักบาตรเทโวต้อนรับ พระพุทธเจ้าเสด็จลงจากดาวดึงส์นะคะหลังจากนั้นก็มี งานประเพณี งานกฐินของวัด
สวัสดีครับผมคิวกันนะครับคิวกันเด้อ
อย่างที่
สทหันหนาวไหมนะ
นะคะ
ครับสวัสดีครับ ไป หายทุกข์หายโศกโรคภัยไปกับแม่ของข้าเบิร์ดครับที่ดีมากับสทครับผม
ช่วง ออกพรรษา1 เดือนเต็มนะคะแล้วก็แต่ละวัดก็
ลอยกระทงกันแล้ว
ไม่ต้องเอาวงกว้างก็ได้ค่ะวงแคบๆก็ได้ค่ะนาย
รำวงวันลอยกระทง
รำวงวันลอยกระทงบุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ วันเพ็ญเดือน12น้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วมารำวง รำวงวันลอยกระทง
รำวงวันลอยกระทงบุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ
เพิ่งจะได้วงกลมเพราะฉะนั้นเอาอีกสักรอบหนึ่งนะคะ รอบนี้ก็รำเชิญท่านเข้าที่พักเลย ค่ะงดงามมากเลยนะคะ ค่ะลอยกระทงนั้นเป็นบุญแห่งความสนุกสนานรื่นเริงเพราะฉะนั้นเราก็ต้อง เปิดปฐมฤกษ์ด้วยการรำวงนะคะ
เราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง
ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง
รำวงวันลอยกระทงบุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ
วันเพ็ญเดือน12น้ำก็นองเต็มตลิ่ง
น้องแอนก็รำพานายเข้านั่งที่พักเลย
สนุกกันจริงวันลอยกระทง
ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้ว
หรือนายเดี๋ยวอีกสักรอบค่ะ เอาที่สบายใจ
รำวงวันลอยกระทง
นายบอกว่าเอา3 รอบ
สุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ
จะได้เป็นมงคลใช่ไหมคะเอาอีกค่ะอีกรอบหนึ่งค่ะให้ครบ3ไปอย่างนั้นนายไม่ยอมเข้าที่ ขอ3 รอบ โอเคค่ะ กำลังเพลินเลย นะคะ จะเบรกความสนุกซะก่อน สวยงามมากเลยนะ
วันเพ็ญเดือน12น้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วมารำวง รำวงวันลอยกระทง
รำวงวันลอยกระทงบุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ วันเพ็ญเดือน12น้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วมารำวงรำวงวันลอยกระทง รำวงวันลอยกระทงบุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ
ค่ะขอบคุณท่านประธานนะคะ และก็ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ สวยสดงดงามนะคะรำวงวันลอยกระทงในค่ำคืนนี้ โดยเฉพาะนักเรียนผู้สูงอายุเป็นภาพที่น่ารักมากนะคะ
12น้ำก็นองเต็ม
คุณตายังลำป้ออยู่เลย
ทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง
ขอบคุณน้องๆนางรำจากเทศบาลนะ สาวสวยจากเทศบาล
กันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง รำวงวันลอยกระทงบุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ วันเพ็ญเดือน12น้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้ว
คุณตาลำไปให้ถึงเก้าอี้นั่งเลยนะคะ ใจสู้มากเลย
รำวงวันลอยกระทงบุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ
ขอบคุณทุกๆท่านนะคะปรบมือให้ตัวเอง
ขอบคุณครับ